โดนซะ มันดื้อด้านจะมัดเลยเนี่ย นี่นะ สวัสดีทุกท่านวันนี้พบกับ Skyrim กันอีกแล้วนะครับในตอนพิเศษนะ ผมจะไปล่ามังกรวันนี้ ผมไปอ่านมาเหมือนรู้สึกว่าถ้ามีหมอกลงหรือว่าในฤดูหนาวอะไรเนี่ยมังกรมันจะโผล่มาบ่อยอะนะ ผมก็เลยมา ทำตัวเองเป็นเหยื่อล่อเลยมาเดินกลางทุ่ง หวังว่าจะได้เจอสักตัวหนึ่งอะนะ หลังจากที่เล่นซีรีส์ Khajitt ไปก็ ใช้อีกตัวละครหนึ่งเพื่อมาสำรวจนะครับ ผมก็อยากจะเรียนรู้แล้วก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งเป็นอีกเซฟหนึ่งที่มาเล่นไว้ มันจะโผล่มาไหมเนี่ย แต่บรรยากาศแบบนี้มันโผล่มาบ่อยมาก สำหรับที่ผมเคยเจอนะ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้า Khajitt เป็นเพื่อนร่วมทางของเรานะ ลืมแนะนำตัวเลย เฮ้ย เฮ้ย โหน่ากลัวเฮ้ยโอ้โห ผมไม่เคยเจอ Blood Dragon เหรอ ปกติเจอแต่ Frost Dragon แล้วก็ Dragon ปกติโอ้ยพวกหมาป่าพวกนี้ โอ้ย ให้ตายเถอะ โอ้ยมันไปนู่นละ ผมจะทำไงดีวะเนี่ย เอาธนูแล้วกัน อีโบนี่โบ จัดไปโอ้ยหมาป่าอากาศอีก โอ้ย มือนิ้วก็ลั่นไปก่อนอีกเมื่อกี้ ให้ตายเหอะพลาดชะมัด เฮ้ย เจ้าหมาป่านี่นะ รบกวนจริงๆเลยโอ้ย นี่ ให้ตาย ไปไหนแล้ววะหน้ามังกรอะ เฮ้ยมันโจมตีใครอะ เฮ้ย ใครวะน่ะ อยู่ดีมาปล่อยเวทไฟใส่พวกบลัด Dragon อ๋อทหารรับจ้างสงสัยมันเดินมาแถวนี้พอดี <laughs> แถวนี้มันก็มีทางเดินอะ มันก็มีคนคอยเดินสัญจรไปมาอยู่ระหว่างเมือง โอ้ย ตายเหอะ ทหารรับจ้างแม่งก็ห้าวจัด มันมีเวทไฟ โอ้ยเรียบร้อยไปแล้ว นี่นะเดี๋ยวจัดการเองนะ ของ ว้าว โดไปให้หมด เฮ้ย ทำไมมีทหารอิมพีเรียลมาตะเวนแถวนี้พอดีเหรอเนี่ย ให้ตายเหอะพวกนายจะมาแย่งผลงานฉันไม่ได้นะ พวกบ้าเฮ้ย ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือจากนาย <laughs> นี่นะ จักรพรรดิจะต้องให้รางวัลฉันคนเดียวเท่านั้น นี่นะ ซัดไปหน้าหงาย โอ้ยอยู่ไหนวะ นี่ ฤทธิ์เยอะนัก นี่นะ ปลิวไปซะ ใครที่เป็นสาวกอิมพีเรียลผมต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> โอ้ย ผมต้องการล่ามัน ดูตัวของผมเองนะ เฮ้ยเลือด <laughs> เลือดจะหมดหิวก่อน ขอดงยาแป๊บ เจ้าบลัด Dragon เอ้ย มา ยังไงต่อ นี่นะ โลฟาดแล้วมันจะหยุดอ๋อ ไม่ได้เล่นนานนะต้องขออภัย มัวแต่มองหน้า โอ้ย stamina ขึ้นก็ฟาด ค่อยๆตอดไปแล้วกัน นี่นะโอ้ย เมื่อไหร่จะตายเนี่ย ให้ตายเถอะ นี่นะ อีกสักทีเฮ้ยอะไรวะเนี่ย สุดยอดโคตรเท่ โคตรเท่ เรียบร้อย มีแบบนี้ด้วยโอ้โห ปกติเล่นมานี่นานๆทีผมจะได้นะไอ้ท่าแบบเนี้ย สุดยอดไปเลย หรือเป็นเพราะลง mod ไม่รู้ ได้วิญญาณของมังกรมาแล้วเพราะเราเป็น Dragonborn เรียบร้อย Dragon Scale เก็บไปให้หมด เป็นไงล่ะ เรียบร้อยแล้ว โชคดีที่กดอัดไว้พอดี ให้ตายเถอะคุณผู้ชม โอเคเราจะเดินทางไปกันต่อ อ๋อตรงนี้มันเป็นเส้นทางสัญจรพอดีนะเป็นถนนเส้นหลัก ถนนสายหลักสายนึงนั่นแหละมันก็มีคนเดินสัญจรมีทหารรับจ้างกับ หน่วยลาดตระเวนอิมพีเรียลมาช่วยพอดีนะ ก็ถือว่าแบ่งเบาภาระไป <laughs> มาครับตอนนี้เราก็อยู่กันอีกฟากหนึ่งอีกซีกหนึ่งเลย อันนี้เหมือนเป็นป้อมที่อยู่ตรงแถวแถวเมือง อะไรวะ ตรงข้างล่างผมจำชื่อไม่ได้ละเมืองฟอลลีชอะไรสักอย่างนี้แหละ
Khajiit guards your back.
ก็จิตจะระวังหลังให้เองดีมากรอตรงนี้แหละไอ้หนุ่ม รอตรงนี้ก่อนนะ
Head on then. I will keep an eye out.
ขอสำรวจนู่นนี่นั่น บรรยากาศมันเหมือน จะมีเรื่องเนี่ย ผมไม่ต้องการอัปเกรดนี่วะ มีอะไรให้เก็บมั้งไหมเนี่ย หมวกง่อยๆ คือผมเคยมาตีที่นี่ทีหนึ่ง บางทีที่เราไปตีป้อมมันก็จะมีทหารไปอยู่แทน บางทีมันก็จะไม่มีใครมาเฝ้าเลย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกี่ยวอะไรกันไหมนะ โอเค เราจะพักผ่อนที่นี่สักแป๊บนึงนะครับ ในนี้มีเนื้อสัตว์ โอ้ เอ้ย อันนี้ก็เก็บได้ด้วยนี่นะ คุณผู้ชม เรื่องของเรื่องคือมันมาจริง มาอีกตัวแล้ว ผมนอนไปหนึ่งตื่น โอ้ย เจ้าเพื่อนเรา สาคู โอ้ย ตอนนี้เป็น Dragon ปกติเหรอ ไปเร็วสาคู <laughs> เจ้าสาคูนี่ผมก็ลง mod มานะ มันเป็น companion ที่ผมลง mod มา เจ้าเหมียวเนี่ย นี่นะ โอ้ย มังกรนี้มันพ่นน้ำแข็งนะครับ เหมือนเป็นไอความเย็นเหรอ ผมเคยเจอ Dragon Frost Dragon แล้วก็ Blood Dragon ตัวเมื่อกี้ โอ้ย มันบินโฉบเฉี่ยวเหลือเกินเลยนะ โอ้ย หาจังหวะยิงไม่ได้เลยให้ตายเถอะ เหมือนตัวละครหน้าเราเป็นงี้ จัดการมันเพื่อน เดี๋ยวฉันไปเองก็ได้ฟะ นายนี่มันจริงเลย เฮ้ย มันโจมตีอะไรบางอย่างนะ อาจจะเป็นสัตว์ป่าก็ได้ หรือเป็น NPC ตัวไหน เข้ามาแถวนี้ ไม่โดนอีก มีใครไหมนะช่างมัน เราต้องโฟกัสกับการต่อสู้ก่อนตอนนี้ โอ้ย เฮ้ยเพื่อน ไม่ตายเพื่อนเราลงไปนอนแล้ว เดี๋ยวจัดการเอง ลุกขึ้นมาไอ้นม ผมต้องให้มันลงมาเจ้ามังกรตัวเนี้ย ผมยิงธนูไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ <laughs> ลงมาสิ ให้มันได้อย่างนี้ โอ้ย จัดไปดาบโล่ ขวานไปก่อนแล้วกัน มา เป็นเหยื่อให้หน่อย นี่นะ นี่ไง ตัวนี้ดูไม่ค่อย ถ้าเป็นมังกรปกติมันจะไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่า ที่ชื่อแปลกๆใช่ไหม ทุกคน อะไรจ๊ะ เอ้าด่าอีกแล้ว มา โดนซะ มันดื้อด้านจะมัดเลยเนี่ย นี่นะ เอ้ย ในที่สุด ให้ตายเถอะวันนี้เจอ2ตัว แต่ผมว่าคุณผู้ชมต้องเคยเจอแบบบินพร้อมกัน2ตัวผมเคยเจอนะ คือตอนนั้นผมเวลน้อยมากแล้วก็โดนฆ่าตาย <laughs> ตายอนาถมาก แต่ผมไม่ค่อยได้เจออีกเลยอะแบบว่าเจอ2ตัวพร้อมกันแบบมันบุกมาโจมตีเราทั้งคู่เลยอะไรเงี้ย โอเค วันนี้ก็ถือว่าได้คอนเทนต์เลยเนี่ย เรียบร้อยครับสำหรับซีรีส์การล่ามังกรวันนี้ ต้องขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงจบคลิปนะ เรียบร้อยก็เป็นอีกเซฟหนึ่งที่ผมเอาไว้เล่นคลายเครียดนะครับ เดี๋ยวไปติดตามเกมอื่นๆกันต่อได้นะครับ ถ้าชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะ ถ้าหากคุณผู้ชมชอบ Skyrim ก็อย่าลืมติดตามไว้นะครับ เจอกันทุกคน See you.